นี่นะคะเพื่อนๆแนนซี่เพิ่งอาบน้ำให้นะว่าไงหวัดดีก่อน เอามือมาหวัดดี ดูหน้าเขามาหวัดดีดีๆดิมาหวัดดีไอ้ข้างนึงข้างนึง หวัดดีดีๆนี่อย่าลงอย่าลงมานั่งนี่ หวัดดีหวัดดีนั่งลงนั่งลงสิแนนซี่นั่งลง ไม่ต้องลงมานั่น แนนซี่ขึ้นไป ขึ้นไปเออนะ นั่งลงดีๆ นั่งลงแนนซี่นั่งลงนั่นนี่หวัดดีก่อน เอามือมานี่มือ เอามือมานี่แนนซี่ นี่นะคะเอามือมามือมา <laughs> เอามือมาดีๆเออแล้วดูหน้าเขาเดี๋ยวนะเอามือมาหวัดดีจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาข้างข้างหนึ่ง สวัสดีครับ ดูหน้าฉันมอง จุ๊บจุ๊บ ชุบชุบจุ๊บจุ๊บ ไอ้ยิ้มหวานให้ยิ้มหวานให้เลยยิ้มหวานแนนซี่ยิ้มหวานนี่ไหนยิ้มหวาน ยิ้มหวานเออแนนซี่ยิ้มหวานเนอะ นี่แนนซี่ยิ้มหวานนะดูทำตาหวานนี่แนนซี่ ไหนตาหวานยังไง ไหนดูนี่เนี่ยดูมือเขา ไหนดูทำตาหวาน <laughs> น้ำตาหวานนี่แนนซี่อย่าขี้โมโหนะ ขี้โมโหไม่ได้นะ ไง อาบน้ำแล้วนี่นะคะเพื่อนเพิ่งอาบน้ำให้ นี่เช็ดให้ยังไม่แห้งดี นี่ไงแนนซี่นั่งดีๆว่าไงฮะ ลงมาทำไมขึ้นไปเหมือนเดิมอ่ะขึ้นมา ขึ้นไปขึ้นไปบนนี้ไปขึ้นไปบนนี้เออนั่งลงดีๆ จะขึ้นมาทำไมเอาขึ้นไป แนนซี่ขึ้นไป นั่นขึ้นไปเราไม่ต้องลงมานะ นั่งลงเลยนั่นเนี่ย นั่งลงแล้วต้องหวัดดีก่อน เออเนี่ยหวัดดี หวัดดีนะดูหน้าเนี่ยหวัดดีต้องดูหน้าด้วยอ่ะข้างนู้นด้วย ข้างนี้ด้วยดิ นี่ข้างนี้ด้วยนี่ หวัดดีนี่ดูหน้าด้วย หวัดดีแล้วต้องดูหน้าด้วยต้องเหล่ด้วย โอ้ยมา ไม่รู้นี่เนี่ย เพื่อน แนนซี่เอ้ย แนนซี่ขี้แตก แนนซี่อ่ะจุ๊บจุ๊บโอ้ยไอ้ แนนซี่อย่า แนนซี่แนนซี่ไม่เอา มาดิ เพิ่งอาบน้ำให้เสร็จนะเนี่ย ไหนดูดิดูดูดิแนนซี่อ่ะ แนนซี่เอ้ยแนนซี่ไหนดูหน้าดิดูหน้าแนนซี่ดิ เอ้ยมีหน้าตาบ้องแบ้วนะตัวเองอ่ะ มีอะไรมีงูเหรอนก นก นก แนนซี่เขาจะตาดีมากเลยเห็นไหมมีนกสองตัว ตาดีมากแนนซี่ แนนซี่ แนนซี่ แนนซี่จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ แนนซี่